สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ แรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็ผู้พิการนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ ก็ได้แจ้งผลออกมาแล้วนะคะว่าจะทำการโอนเงินนะคะ ให้กับท่านวันไหนกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ เยียวยากลุ่มเปราะบาง หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มรอรับเงิน สามพัน บาทได้เลยค่ะ ค่ะ พม.นะคะ ก็ได้แถลงจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มนี้นะคะ ก็ได้เปิดเงื่อนไขสำคัญ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์นะคะ ย้ำไม่ต้องลงทะเบียนใดๆอีกนะคะ คาดว่าจะจ่ายเงินรอบแรกในเดือนมิถุนายนนี้ สองพัน บาท แล้วก็ อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะจ่ายในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ในความคิดเห็นของต้านะคะ คิดว่าน่าจะได้รับเดือนกรกฎาคมนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือตัวย่อนะคะ พม.นั่นเองนะคะ นางพัชรีนะคะ อารยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้แถลงข่าวในประเด็นการจ่ายเงินตามมาตรการช่วยเหลือนะคะเยียวยาเงินกลุ่มเปราะบางนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ว่ามาตรการดังกล่าวนะคะ ครอบคลุมการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจำนวนรวมทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กนะคะ ที่ได้รับเงินอุดหนุนนะคะ เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หนึ่งล้านสาม แสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนะคะ ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ ผู้สูงอายุก็จำนวน สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก รายนะคะ และก็ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญก็คือทั้งสามกลุ่มต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลังนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็กระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมนั่นเองนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่มีรายได้น้อยและอยู่ในครอบครัวที่ประสบภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งได้รับผลกระทบภาวะ ว่างงานของสมาชิกครอบครัวที่เป็นกำลังแรงงานนะคะ นอกจากนี้นะคะกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวนะคะก็ต้องเป็นกลุ่มที่อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงพม.ณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งได้รับอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะคะทำให้กลุ่มเป้าหมายทั้งสามกลุ่มไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเงินเยียวยาตามมาตรการนี้นะคะฝากย้ำนะคะอย่าไปหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีหลอกให้ลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นางพัชรีก็ได้กล่าวต่อไปว่าส่วนการจ่ายเงินในกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวนะคะ ได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นแล้วนะคะซึ่งจะยืนยันในรายละเอียดอีกครั้งนะคะหากเริ่มจ่ายได้ จะจ่ายในเดือนมิถุนายนนะคะจะจ่ายสองรอบรวมทั้งหมดจำนวน สามพัน บาทต่อรายนะคะโดยจ่ายเงินรอบแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองพัน บาทนะคะก็จะเป็นในเดือนของพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนาและก็จะจ่ายรอบที่สองในเดือนกรกฎาคมจำนวน หนึ่งพัน บาทผ่านสองช่องทางนี้ก็คืออันดับแรกก็จะเป็นในกรมบัญชีกลางนะคะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาโดยตรงไปยังธนาคารไปยังบัญชีธนาคารนะคะของกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนผ่านบัญชีธนาคารอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะส่วนที่สองก็จะเป็นผ่านกรมบัญชีกลางโดยโอนเงินไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลต่างๆนะคะ จะนำเงินเป็นเงินสดนะคะและก็เอาไปจ่ายให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับอุดหนุนรายเดือนเป็นเงินสด อยู่เดิมอยู่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่ต้าได้นำมาบอกให้นะคะในส่วนของคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะก็มารอรับเงินกันนะคะว่าเขาจะทำการจ่ายเงินให้เราเดือนนี้จริงหรือไม่นะคะเราก็มารอฟังรอรุ้นกันนะคะในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะย้ำว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นสำหรับใครที่ได้รับเงินไปแล้วในเยียวยาอื่นๆนะคะท่านก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนของเงินกลุ่มเปราะบางนี้นะคะหากเกิดว่าผู้สูงอายุนะคะท่านได้ท่านไปประกอบอาชีพเป็นคนขับแท็กซี่นะคะท่านก็ได้รับเงินในส่วนของเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันแล้วนะคะท่านก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะหากเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะต้าก็จะหาคำตอบมาตอบให้นะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ